สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด วันชัย ทำนายอิทธิพลดวงดาว ทำอำนาจเก่าแตกทัพ เกิดอำนาจใหม่ ประชาชนพังงาด นายวันชัยสอนสิริ หรือโหรวันชัย สว โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ทำนายถึงอนาคตการเมืองไทย หลังจากการเคลื่อนย้ายของดวงดาวที่มีอิทธิพลทางโหราศาสตร์ว่า จะเกิดสึนามิทางการเมือง เกิดจากการเปลี่ยนแปลงใหญ่ จะได้เห็นโฉมหน้าใหม่ทางการเมือง เศรษฐกิจและสังคม นายวันชัยระบุอีกว่า สิบเก้า เมษายนช่วงดึก ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษ ซึ่งเป็นดวงเมืองในตำแหน่งราชาโชค สถิตอยู่หนึ่งปี ต่อแต่นั้น สิบเจ็ด ตุลาคมปีเดียวกัน เวลา หกนาฬิกายี่สิบสองนาที ดาวราหูเคลื่อนย้ายออกจากราศีเมษ อันเป็นดวงเมือง มาอยู่ในราศีมีน ซึ่งเป็นอริ อยู่ในตำแหน่งที่เป็นลบ เมื่ออริมาเจอกับราหู เลยกลายเป็นเรื่องที่เป็นคุณเป็นบวกกับประเทศ สถิตอยู่ถึง สองปีครึ่ง เมื่อพิจารณากันลึกๆแบบสุดๆ โหราท่านว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแห่งอำนาจของประชาชน อำนาจใหม่ คนใหม่จะเกิดขึ้น ส่วนคนเก่าจะสูญสิ้นแตกทัพ นายวันชัยระบุคำทำนายไว้เป็นรายละเอียดว่า หนึ่ง สึนามิทางการเมืองกำลังก่อตัว เป็นคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ตั้งแต่ปลายเดือนเมษายน เป็นการเปลี่ยนแปลงแห่งอำนาจของประชาชน ในครั้งนี้ พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินชนิดคาดไม่ถึงจริงๆ สอง คนเก่าบุญเก่าที่จะเกื้อหนุนก็สูญสิ้น แตกทับกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง มิอาจต่อกรใดๆกับใครได้ สาม อำนาจใหม่คนใหม่วิธีการใหม่ และ การกระทำใหม่ๆจะเกิดขึ้น ดลบันดาลประสานให้เกิดความเรียบร้อย ชื่นชมยินดีทุกหมู่เหล่า สี่ นับแต่ราหูออก สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป ความปรองดองสมานฉันท์จะเริ่มเห็นปรากฏการณ์ที่ชัดเจน มีแสงสว่างแห่งความสงบร่มเย็น ห้า ดาวพฤหัสเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญ กฎกติกาของบ้านเมืองจะเกิดการเปลี่ยนแปลง แก้ไขอย่างแน่นอน เมื่อราหูย้าย ความมืดดำทะมึนก็จะถูกปลดปล่อยออกไป นำมาซึ่งความถูกต้องตามทำนองครองธรรม หก วิกฤตต่างๆของประเทศ ทั้งโรคภัย ไข้เจ็บ ก็จะมาลายหายสิ้นไป ชาวประชาก็จะกลับมาสดใส การค้าขายทั้งในและต่างประเทศก็จะดีขึ้นโดยลำดับ เมื่อดาวพฤหัสเข้าสู่ราหูกำลังจะออก บอกได้เลยว่าทุกคนต้องตั้งจิตตั้งใจรับสิ่งดีๆต่อการเปลี่ยนแปลงของประเทศและของทุกๆคน ต้องตั้งหลักตั้งจิตอธิษฐาน วัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชัน จัดสวดนพเคราะห์ สิบเก้า เมษายน เพื่อเป็นสิริมงคลดังกล่าวอย่าพลาดโอกาสสำคัญแห่งชีวิตนายวันชัยระบุ ความคืบหน้าล่าสุดหมอปลายพลายกระซิบหรือภิกษุณีปายเล่านิทานโงเห้งลุงเปลี่ยนดวงดิ่ง หมอปลายพลายกระซิบ เล่านิทานก่อนการเจาะดวงลุงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ โงเห้งเปลี่ยนผิดเวลาดวงแป๊ก พระปลายบอกว่า เห็นหีบตั้งแต่ลุงมือเจ็บคุณลุงมือบวมคือมีครั้งหนึ่งได้ดูว่าคุณลุงไปฉีดหน้าจนตึงเป๊ะก็รอเพราะว่าตึงเป๊ะปุ๊บจะเกิดอะไรแน่นอนน่ะหลังจากนั้น พอคุณลุงหน้าตึงปุ๊บเห็นละยังหน้าตึงมาก ไม่มีรอยตีนกาเลยตึงจนคิ้วเด้งเลยน่ะโงเห้งมันมีความสำคัญกับชีวิตและเรานั้นต้องดูช่วงชีวิตว่าเราควรจะทำหน้าตึงหน้าเหี่ยวผมยาวผมสั้นเมื่อไหร่ทีนี้น่ะ เหมือนท่านทำผิดเวลาดวงท่านเปลี่ยน พอดวงท่านเปลี่ยนปุ๊บ มันเหมือนมีอะไรมากระทบ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หนึ่ง จะต้องเจ็บตัว สอง จะต้องถูกคนหักหลัง สาม คือสิ่งที่เตรียมไว้มันจะล่มเพราะฉะนั้นน่ะเดือนเมษายนพฤษภาคมสิ่งที่ท่านหวังไว้อาจจะไม่ได้เป็นดังหวัง ดวงตอนนี้ดวงเขาแผ่วแผ่วลงเยอะแล้วก็ข้างในน่ะเริ่มไม่ค่อยเอา ก็ไม่รู้ว่าข้างในไหน แต่รู้ว่าลุงพูดอะไรมาน่ะคำพูดเหมือนเป็นลม มันไม่มีความแข็งแกร่งและก็คนที่เขาวางเอาไว้ว่าจะมาช่วยไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าของสีอะไรทั้งหลายทั้งหมู่ไหนหมู่ไหนน่ะมันไม่ได้ตามที่เขาวางเอาไว้ซึ่งเขาก็รู้แล้วว่ามีคนหักหลังเขาด้วยปีกับอายุกับทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้น่ะท่านแพ้พรรคสีแดงแพ้ตั้งแต่ทำหน้า โงเห้งมันเปลี่ยนดวงมันก็เลยทำให้เปลี่ยนไปด้วย เรื่องของนโยบายทุกอย่างมันเป็นสิ่งสำคัญซึ่งมันชัดเจนอยู่แล้ว และมันก็เข้าทางของทีมสีแดงที่เขาพร้อมที่จะพุ่งทะยานเต็มที่ โรคหัวใจถามหา ถ้ารักลุงต้องบอกลุงว่าลุงพักเถอะเหนื่อยไม่พอเสียใจ เป็นโรคหัวใจด้วยเพราะว่าเกณฑ์ปีนี้น่ะโรคหัวใจขึ้นเพราะดูแล้วว่าสุขภาพของลุงปีนี้คือหนักมากคือหน้ายิ้มไว้ก็สงสารเหมือนกันก็ห่วงใยก็อยากให้พักหน่อย การถอยมาหลายๆก้าวอาจจะมองเห็นอะไรมากขึ้นจริงๆน่ะถอยตอนนี้จะง่ายกว่าเพราะถ้าถึงเวลาตอน สองถึงสาม ปีข้างหน้าเขาไม่ได้โดนยำปกติแต่เขาน่ะจะไม่มีใครคุ้มเขาแล้วทีนี้น่ะก็คือ นอกประเทศอย่างเดียวหรือไม่ก็สลายหายตัวไปเองอัตโนมัติเพราะไม่มีใครช่วยเลยแล้วก็คนที่จะได้ขึ้นตอน สองถึงสาม ปีข้างหน้าจะไม่เอาเขาไว้ และก็จะไม่ไว้หน้า ถอยยังทันอยู่ ยังไงนะถ้าถอยต้องถอยก่อนพฤษภาหรือพฤศจิกา ความคืบหน้าล่าสุด สววันชัยฟันเปรี้ยง สิบเก้า เมษายน ดาวพฤหัสย้าย คุณธรรมจะกลับมา ชาวประชาจะรุ่งเรือง นายวันชัยสอนสิริ สมาชิกวุฒิสภา โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ระบุว่า สิบเก้า เมษายน ดาวพฤหัสย้าย คุณธรรมจะกลับมา ชาวประชาจะรุ่งเรือง ขอพูดเพื่อความชัดเจนเกี่ยวกับดาวพฤหัสจะย้ายราศีในช่วงดึกของวันที่ สิบเก้า เมษายน หกหก จากราศีมีนซึ่งเป็นวินาศกับดวงเมือง เข้าสู่ราศีเมษที่เป็นคุณกับดวงเมือง ในตำราราชาโชค ซึ่งเดิมเป็นวินาศ ก่อให้เกิดความวุ่นวาย ขัดแย้ง แตกแยก ไม่มั่นคง ไม่มีเสถียรภาพ เกิดวิกฤต ทั้งโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งเศรษฐกิจและสังคม ต่อแต่นี้เมื่อย้ายเข้าราศีเมษที่เป็นคุณกับดวงเมือง จะตรงกันข้ามกับที่ผ่านมา คุณธรรมจะกลับมา ชาวประชาจะรุ่งเรือง เหตุบ้านการเมืองจะเป็นไปดังนี้ หนึ่ง อำนาจเก่าคนเก่า จะถูกบดขยี้ด้วยอำนาจใหม่คนใหม่ ที่เป็นความหวังใหม่ของประชาชน สอง การปฏิวัติรัฐประหาร ทั้งการปกครองที่ไม่เป็นไปตามทำนองครองธรรม จะไม่มีทางเกิดขึ้นอีก สาม รัฐธรรมนูญและกฎหมายต่างๆ จะเป็นหลักของบ้านเมือง จะต้องถูกแก้ไข ปรับปรุงให้ตรงไปตรงมา อยู่ในทำนองครองธรรม สี่ กระบวนการยุติธรรมจะเดินหน้า ทำหน้าที่ด้วยความเข้มแข็ง เป็นที่พึ่งที่หวังของประชาชนอย่างแท้จริง ห้า พระสงฆ์องค์เจ้า เหล่าอลัชชี ที่นอกรีด นอกรอย จะถูกขจัดออกไป การบริหารจัดการ กิจการของคณะสงฆ์ ที่ย่อหย่อนอ่อนแอ ก็จะถูกกระชับกำจัดให้ดีขึ้น หก การโกงกินทุจริตคอร์รัปชันจะถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวด กวดขัน ทั้งข้าราชการ นักการเมือง จะกระเด็น มีให้เห็นก็คราวนี้ เจ็ด ดาวพฤหัสจะอยู่กับราศีเมษ ดวงเมืองหนึ่งปี เป็นการรีเซ็ตประเทศ รีเซ็ตการบริหารจัดการ เป็นปฐมบทของความรุ่งเรือง ก้าวข้ามความขัดแย้ง เกิดการปรองดอง สมานฉันท์ ต่อแต่นั้น จะอยู่ในเรือนกระดุมพระ เศรษฐกิจ การเงิน การคลัง และการค้าจะดีขึ้น เงินทองของประชาชนจะคล่องตัว ลืมตาอ้าปากกันได้ทั่วถึง ใครจะเป็นรัฐบาล ใครจะเป็นนายก ดวงดาวเขาไม่ได้บอก เพียงแต่บอกว่าคนเก่าอำนาจเก่าไม่ได้เป็นถูกบทขยี้ เรื่องเก่าของเก่าถูกเขย่าทิ้ง เริ่มต้นกันใหม่ สดใสกว่าเก่าแน่นอน เมื่อดาวพฤหัสนำโชคนำชัยมาเยี่ยงนี้ ก็ต้องมีพิธีต้อนรับตามตำรับตำราโบราณ ประเพณีวัดไก่เตี้ย เขตตลิ่งชัน จึงได้จัดพิธีสวดนพเคราะห์ ในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกา ฤกษ์งามยามดี